โอ้วันนี้วันเสาร์ครับพี่ฟิล์มพาสุภาษามาเล่นแต่เช้าเลย เล่นอะไรนั่น สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ตอนนี้พี่ฟิล์มพาสุพรรษามาเล่นครับ เออเอออย่าไปเล่นสแลมเออ
ตาเอ้ย
สา นั่นนั่น <laughs> เอาสแลมไปเล่นครับสแลมดีๆเอาไปทำขาดหมด ช่วงนี้ก็เช้าๆเลยครับ ก็วันเสาร์ครับวันนี้ พี่ฟิล์มก็มา เล่นกับสุพรรษาครับ ตอนนี้สุพรรษาก็ แวะเติมน้ำมันครับ พี่ฟิล์มก็เพิ่งตื่นครับ <laughs> สาป้าสา ไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับตอนนี้ มาวะพี่ฟิล์มไปก่อนเด้อ พี่ฟิล์มไปนู่นแล้วครับ วันนี้ก็มา เล่นครับ ตามพี่น้องครับ ฮีโร่ก็วิ่งตาม ไปไปไป ไปแล้วครับ วิ่งไปวิ่งไป ก็เก็บมูลช้างเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เรามา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ช่วงวันเสาร์ครับ วันจันทร์พี่ฟิล์มก็จะได้ไปโรงเรียนครับ วิ่งไปแล้วครับตอนนี้ วิ่งไปไม่รอใครเลยครับ เออ ร้องแล้วครับร้องแล้ว ไถดินแล้วครับสุพรรษา ไถดินแล้วครับ
สามานี่สา เออเออ เออเออสา สาเอ้ย
หาอย่าไปเหยียบของเขา เป่าลมอีกแล้วครับพรรษาหางกอดอีกแล้วครับ ดีใจครับดีใจ ทำหน้างงอะไรครับ ไปไหนนะ อันนี้คุณพ่อมาดูครับ
เป็นยังไง สนุกไหม
สนุกครับ
อ่ะพี่ฟิล์ม ให้น้องกินหน่อย
ล้างเหรอ
ล้างแล้ว
กินทั้งเม็ดเลยเหรอ
อ่ะพี่พี่ด้วย
กินทั้งเม็ดเลย
อาปาก ใส่เออนั่นแหละ ดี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  ดี รักด้วยรักด้วย โอ้ พ่อรักพี่ฟิล์มด้วยไง
<laughs> จะเบียดคุณพ่อออกครับ
<laughs> ให้พ่อรักพี่ฟิล์มด้วย <laughs> โอ้ยห่วงไว้คนเดียวยังไง พ่อก็รักพี่ฟิล์มเหมือนกันเนาะ จะห่วงไว้คนเดียวได้ไง
ถ้าใครอยู่ใกล้พี่ฟิล์มไม่ได้นะครับ จะเบียดออกเลยครับ
ไม่ให้พ่อรักด้วยเหรอ
แค่ผมนั่งใกล้เฉยยังเบียดออกเลย
ก็รักมันแบบนี้ รักด้วยรักด้วย
ดูครับเขาจะขวางไว้ตลอดเลยครับ
เอ๊ะ
ดูครับชนออกครับ
เอ๊ะ โอ้ อะไรอย่างงี้นี่กอดเร็ว กอดหน่อย กอดพ่อหน่อย
<laughs> ไม่กอด
กอด กอดเร็ว เออ ไปหาผู้ทีมก่อน เอาลงเอาลง เอาลง เอาลงเอาลงเออฮะ
<laughs> ดูครับอยู่ตรงกลางครับ ไม่ให้อยู่ใกล้กันครับ
เอ๊ะ ห่วงพี่เขาเออเออเออห่วงห่วง
หวงแบบหวงที่สุดครับ
ห่วง ห่วงพี่เขาอีก
ไหนกินยังไม่หมดอีกบอก
เม็ดเนาะ <laughs> เสกออกเลยครับ
เล่นกันเยอะๆเลยวันนี้วันเสาร์อ่ะ
เล่นกันเยอะๆเลย
โอ้พี่พี่โอ้ ห่วงแรงซะด้วย
ดูครับ <laughs> แค่เดินไปหาฟินยังไม่ได้เลยครับดูครับหมุนเวียนไว้เลยครับ อะไรจะหวงขนาดนี้ครับ
กอดเขาหน่อยนะ
กอดหน่อยกอดหน่อย <laughs> ทำแก้มปุ้ยมุ้ยแล้วครับ ก็ เอฟ ซี ก็มา เล่นกับสุพรรษาได้นะครับ
โอ้วันเสาร์นะครับวันนี้ สามพี่น้องมาเล่นกัน <laughs> โอ้โหน่ารักจังเลยฟูจิ โอ้เสื้อสวยจังฟูจิไหนดูสิ โอ้โห เสื้อพ่อใหญ่นะครับนี่
ทาสีทับชัย
ล้างหน้ายังครับ
นะครับ
<laughs> แล้วทำอะไรอยู่ไม่ล้างหน้านี่
ไม่ดูครับ
โอ้เป็นหนุ่มอะไรอย่างงี้วะ
มานี่สา
เดี๋ยวเอาให้กิน
สาลูก โยนอ้อยมาให้สุพรรณษากินหน่อย เออ
สามานี่
แล้ว
พี่ฟิล์มไปแล้วนะ เออ เล่นกันนะครับวันเสาร์วันนี้นะครับผม กอดพี่จีหน่อยเออกอดเออ เออกอดพี่จีหน่อยเออ
เออขาขาขา
หอมพี่จีเออหอมพี่จี หอมพี่จีด้วยเออ
เออ อะไรเหรอหอมเฉยๆก็หอมจะดึงว่ะ
อ้าว งานจะกลมมาเนี่ยเด้อควงก็ไอ้เหี้ย ปิดคลิปด้วยเนี่ย โอ้เล่นกันเล่นกัน
สามานี่เร็ว สาเอ้ยมานี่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  มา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  สา
ขามานี่นะ
นู่นพี่ฟิล์มไปแล้วนู่น พี่ฟิล์มไปแล้วลูก
<laughs> ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงนี้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ เราทำคลิปใหม่ๆให้รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ
ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้น้องฟูจินะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ